ก็ถือว่าการประชุมใหญ่สมัชชาของสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ก็เป็นประเพณีปฏิบัติของทุกปีนะครับแต่ปีนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นการทำงานครบวาระของคณะกรรมการบริหารสภาคนพิการชุดปัจจุบันที่ครบสองปีนะครับแล้วก็จะมีกรรมการ ชุดใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาสานต่องานนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาสาระของการประชุมเนี่ยจึงหยิบไฮไลท์หลายๆเรื่องมาพูดคุยกันเช่นนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องศูนย์บริการคนพิการนะครับที่เราจะมีการพัฒนาระบบศูนย์บริการคนพิการทั่วไปที่ให้บริการคนพิการในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยให้มีคุณภาพให้มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับโดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของคนพิการองค์การคนพิการนะครับรวมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับที่ภาครัฐเองเนี่ยจะต้องให้การดูแลต่อเนื่องนะครับซึ่งเราทำตรงจุดนี้ขึ้นมาก็จะเป็นการ พัฒนาระบบนี้ได้ทั้งระบบเลยเรื่องที่สองก็เป็นการแจ้งข่าวดีนะครับต้องเป็นข่าวดีมากๆเลยที่สภาคนพิการชุดปัจจุบันนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยเราก็สามารถนำพาเรื่องคดีที่กระทรวงการคลังเนี่ย ยึดเงินคนพิการไป สองพัน ล้านนะครับวันนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางศาลปกครองสูงสุดนะครับก็เมตตาแล้วก็มีคำวินิจฉัยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับให้กระทรวงการคลังเนี่ยคืนเงินให้กับกองทุนคนพิการเนื่องจากมีคำสั่ง เด็ดขาดนะครับให้กระทรวงการคลังเนี่ยคืนเงินให้กับกองทุนคนพิการเนี่ยจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาทเนื่องจากส่วนที่ ยึดไปคืนเกิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะทำให้สถานะกองทุนคนพิการเนี่ยมีเงินกองทุนเข้ามาหมุนเวียนมากขึ้นนะครับจากปัจจุบันมีสัก แปดพัน ล้านก็อาจจะเป็น เก้าพัน ล้านนะครับซึ่ง อันนี้ทางสภาคนพิการเนี่ยก็จะติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะส่งต่อให้คณะกรรมการชุดใหม่เนี่ย พัฒนาระบบต่างๆเพื่อให้งบประมาณกลับมาที่คนพิการ ผมประทับใจนะครับคำพิพากษาของศาลปกครองตรงที่ท่านเห็นความจำเป็นว่าเงินกองทุนคนพิการเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเงินของคนพิการนะครับขององค์กรคนพิการแล้วก็ของเครือข่ายคนพิการเพราะฉะนั้นก็ควรจะนำมาพัฒนาคนพิการนะครับการที่รัฐเองเนี่ยไม่ได้จัดสรรเงินอุดหนุนให้เลยนะครับใช้เงินจากกองทุนคนพิการที่ได้รับมาจากนายจ้างที่ไม่มีการจ้างงานคนพิการเนี่ยจึงเป็นความชอบธรรมที่คนพิการมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเงินกองทุนอันนี้ถือว่าเป็นบรรทัดฐานเลยนะครับแล้วอนาคตเนี่ยก็กองทุนก็จะเข้มแข็งมากขึ้นแต่เพื่อให้การแก้ปัญหาเนี่ยยั่งยืนสภาคนพิการในการประชุมครั้งนี้ก็จะมีการพิจารณาฮะว่าเราจะพัฒนากลไกของกองทุนคนพิการเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไรความเป็นนิติบุคคลก็เป็นโจทย์ท้าทายนะครับการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็เป็นความท้าทายนะครับซึ่งเขาเขาคงไม่นานนะครับเราคงไปถึงเป้าหมายปลายทางนั่นหมายความว่าคนพิการทั้งประเทศเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับดูแลมากขึ้นนะครับแล้วระบบการจัดการก็จะ เชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นผลจากการพูดคุยสัมมนา ประเด็นสุดท้ายเลยนะครับถามว่าสมัชชาคนพิการเนี่ยทำให้เกิดอะไรวันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเฉพาะผู้ผู้บริหารสภานะครับเรามีการประชุมทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบออฟไลน์นะครับก็คือแกนนำจังหวัดเนี่ยก็เดินทางมาที่นี่จังหวัดละหนึ่งท่านนะครับเนื่องจาก การสถานการณ์โควิดแต่ในต่างจังหวัดเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมทางไกลแบบสดเลยนะครับทั้งระบบซูมทั้งเพจแล้วก็คณะวิทยากรที่เชิญมาเนี่ยก็ยังมีท่านอาจารย์ที่รับผิดชอบดูแลเรื่องจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตการฉบับใหม่ด้วยนะครับซึ่งอันนี้จะสร้างความเข้าใจให้กับพวกเรามากขึ้นแล้วก็เราก็ฝากว่าสภาคนพิการจังหวัดเนี่ยก็คงจะดำเนินแนวทางเดียวกันนะครับอยากจะให้เพื่อนคนพิการมั่นใจนะครับว่าถึงจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการตามวาระเนี่ยแต่ทีมงานก็ยังเหมือนเดิมนะครับเรายังทำงานกันโดยเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับเพราะว่าองค์กรคนพิการเนี่ยมีความมีเสน่ห์อันหนึ่งก็คือเรามีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์นะครับในการที่จะคุ้มครองสิทธิคนพิการทำให้คนพิการเข้าถึงบริการต่างๆนะครับแล้วก็เน้นเรื่องการบูรณาการที่ทำงานกันอย่างมีเอกภาพนะครับแล้วเราพร้อมที่จะเป็นมิตรกับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคนโยบายนะครับภาค ราชการที่ทำงานร่วมมือกันเป็นอย่างดีภาคเครือข่ายนะครับถ้าเราจับมือกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับนั้นเรากำลังคิดว่าในอนาคตเนี่ยพรรคการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยก็ควรจะต้องมีนโยบายเรื่องคนพิการนะครับก็มีตัวอย่างหลายตัวอย่างที่สภาคนพิการชุดปัจจุบันทำได้สำเร็จเช่นนโยบายการจ้างงานคนพิการแบบไม่ไม่กำหนดคุณวุฒิแต่กำหนดที่ความสามารถนะครับวันนี้เราทำสำเร็จแล้วที่กรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็จ้างงานคนพิการได้หลายร้อยคนนะครับเราก็อยากให้หน่วยงานรัฐอื่นเนี่ยนำนโยบายนี้ไปต่อยอดซึ่งในคณะกรรมการชุดถัดไปที่จะทำเนี่ยก็คงโฟกัสเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะทำให้คนพิการมีงานทำมากขึ้นอีกนับหมื่นนับแสนคนนะครับแล้วเราก็คิดว่า Disability Inclusive Development หรือการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมหรือองค์รวมเนี่ยยังเป็นเป้าหมายสำคัญของการพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นคนพิการต้องร่วมกันนะครับฝากไปยังเพื่อนๆเครือข่ายคนพิการนะครับว่าเราทำงานแบบมีพลังแบบมีส่วนร่วมนะครับจะให้ทำให้องค์กรเรายั่งยืนและเติบโตไปอย่าง มีความสุขนะครับคนพิการก็ได้สิทธิโอกาสที่เท่าเทียมครับผมคิดว่าเรามีสามเรื่องนะที่เราภูมิใจมากๆเลยก็คือเรื่องเยียวยาคนพิการช่วงโควิดเราสามารถทำให้คนพิการเนี่ยได้รับการเยียวยาจากกองทุนคนพิการนับพันล้านนะครับนับพันล้านบาทแล้วก็คนพิการได้รับประโยชน์เป็นล้านคนนะครับซึ่งถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้เนี่ยคนพิการก็จะไม่เข้าถึงการเยียวยาเลยเรื่องที่สองก็คือการพัฒนา ระบบศูนย์บริการคนพิการนะครับที่เครือข่ายคนพิการมีส่วนร่วมนะครับรวมถึงศูนย์บริการที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานคนพิการที่ทำให้คนพิการมีงานทำมากขึ้น เรื่องที่สามที่เราภูมิใจก็คือเครือข่ายคนพิการทุกเครือข่ายนะครับมีความเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์นะครับมีเป้าหมายร่วมกันผมว่าอันนี้คณะกรรมการสภาทำได้ดีนะครับแล้วเราก็สามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นเรามี เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานเช่นกสทช.นะครับที่นำร่องให้เราขยายผล training คนพิการเข้าสู่ดิจิทัลถึง สองหมื่น คนในช่วงเวลา เจ็ดร้อยยี่สิบ วัน หรือแม้กระทั่ง เอ็ม โอ ยู ในเรื่องพัฒนา Social Enterprise ซึ่งตอนนี้มีข่าวที่น่ายินดีมากก็คือเครือข่ายคนพิการมากกว่า ยี่สิบ แห่งพัฒนาตนเองเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนี่ก็เป็นผลความสำเร็จของชุดของพวกเราที่ทำงานกันอยู่ครับความคาดหวังเนี่ยเราอยากได้ผู้นำคนพิการเนี่ยเข้ามาร่วมกันมากขึ้น นะครับทั้งในระดับพื้นที่นะครับระดับจังหวัดระดับตำบลเราก็อยากเห็นน้องๆหรือว่าคนพิการรุ่นใหม่เนี่ยนะครับรวมทั้งรุ่นที่ทำงานอยู่เนี่ยบูรณาการร่วมมือกันนี่คือความคาดหวังเพราะถ้าเราสานพลังอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับทุกเป้าหมายเราทำได้สำเร็จหมดครับสุดท้ายก็อยากจะขอบคุณคณะกรรมการบริหารสภาชุดปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระนะครับว่าเราทำงานบนความเคารพความนับถือแล้วก็เป้าหมายเดียวกันเพราะนั้นต้องขอบคุณทุกท่านความสำเร็จที่มีเป็นความสำเร็จของทุกคนนะครับส่วนคณะกรรมการชุดใหม่เนี่ยก็คิดว่าเราสามารถที่จะเสริมหนุนนะครับแล้วก็เคลื่อนเป้าไปด้วยกันได้แล้วสิ่งที่เราพัฒนาไว้เนี่ยเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชุดใหม่มาหยิบไปพัฒนาต่อเนี่ยนะครับก็จะง่ายขึ้นแล้วความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นนะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคณะอนุกรรมการชุดต่างๆนะครับที่สนับสนุนการทำงานของสภาคนพิการนะครับรวมทั้งคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนขอบคุณพี่น้องในกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ช่วยเราพัฒนาโอกาสการศึกษาให้คนพิการมีการปักหมุดนะครับมีการทำให้คนพิการเข้าระบบการศึกษาได้หลายหมื่นคนนะครับทั้งการศึกษาทางเลือกการศึกษานอกระบบแล้วก็หวังว่าอนาคตเรื่องการศึกษาแบบเรียนรวมเนี่ยจะจะเป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่จะพัฒนาไปต่อด้วยกันขอบคุณพี่น้องในกระทรวงแรงงานนะครับที่ปีนี้เนี่ยนะครับสามารถทำให้คนพิการเข้าไปทำงานในภาคเอกชนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดไม่เคยมีมาก่อนนะครับถือว่ากรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเนี่ย มุ่งเป้าได้ดีนะครับแล้วก็สามารถใช้กฎหมายทั้งมาตรา สามสิบสาม นะครับการจ้างงานคนพิการแล้วก็กฎหมายทางเลือกนะครับมาตรา สามสิบห้า ที่จ้างงานชุมชนแล้วก็ทำให้คนพิการเนี่ยได้รับประโยชน์จากการจ้างงานตรงเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความชัดเจนนะก็ขอบคุณในความพยายามแล้วก็ในความร่วมมือทั้งระดับส่วนกลางแล้วก็ระดับจังหวัดนะครับขอบคุณเครือข่ายนะครับคนพิการทุกเครือข่ายนะครับที่ สนับสนุนกันและกันเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับ
ประเด็นครับ